เอาเลย ถ่ายรูปไปประจานในกลุ่มก่อน
ครับ
พร้อมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะเป็นแบบรูปเป็นวิวสัมภาษณ์น้องๆจาก COSMOS SUN นะคะนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะเป็น ห้าสี่สามแนะนำตัวเองครับ
ซี โอ เอส
To the M O S
สวัสดีค่ะพวกเรา Cosmos Sun
Cosmos Sun ค่ะ สวัสดีค่ะ อันดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่น Cosmos Sun ค่ะ
สวัสดีค่ะลูกแก้ว COSMOS SUN ค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่นคอสมอสซันค่ะ
จริงๆ คอสมอสมันมีสิบเอ็ดคนทำไมถึง อยู่เป็น COSMOS SUN ค่ะ
ค่ะก็คอสมอนะคะมีสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด คน แต่ว่าตอนนี้นะคะมี unit พิเศษขึ้นมา สอง unit นะคะคือ COSMOS Sun แล้วก็คอสมอซิกนัทค่ะ ซึ่ง COSMOS Sun จะมีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน แล้วก็คอสมอซิกนัทจะมีสมาชิกทั้งหมด
อืม
หก คนค่ะ ก็จะเป็นดวงดาว สอง ดวงที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันค่ะ
ค่ะ
จริงๆนี่มีน้องแพรวาอีกคนหนึ่งแต่ว่าติดภารกิจในการเรียนอยู่ค่ะ
ใช่ ค่ะก็เลยวันนี้ก็เลยมา สี่ คนใช่
ใช่
แต่ว่าเป็น unit สอง unit นี่แหละค่ะที่เป็นจักรวาลเดียวกันคือ universe เดียวกันคอสมอส
อืม
อืม
เดียวกันอะไรเลยค่ะแต่ว่าเป็นแต่ละ unit ก็จะเป็นชื่อดวงดาว
อืม
ของตัวเองอะไรเลยค่ะซึ่งแบบว่าบ่งบอกถึงเอกลักษณ์แล้วก็เหมือนภาพลักษณ์ของวงนั้นๆ unit นั้นๆค่ะ
อย่างของความหมายของ COSMOS SUN นะคะโอเค Sun นี่คือมีสมาชิกทั้งหมดห้าคนก็
ห้าคน
อ่า
คือขาดหนึ่งคนก็คือน้องแครวาที่
น้องแพรว
ค่ะ
ไม่ได้มา เอ่อทำไมต้องเป็น COSMOS SUN คือ sun ในที่นี้มันคือพระอาทิตย์อย่างเดียวหรือมันมี meaning อื่นที่แฝงด้วยไหมคะ
ค่ะก็ Sun นะคะก็จะเป็นพลังงานที่แบบเหลือล้นด้วย แล้วเราก็มีตัวย่อค่ะ อย่าง S เนี่ยก็คือ shining ค่ะพวกเราก็จะแบบพยายามที่จะ
อืม
เอาความเปล่งประกายของพวกเราออกมาให้แฟนๆได้เห็นค่ะ แล้วก็ U
ตัว U
Unity ความเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ พวกเราก็จะมีหลาย character เลยที่แบบไม่ซ้ำกันแต่ว่าพอมารวมกันกลมกล่อมแล้วก็จะมีความ unique น
อ่
อื
ะ
า
ม
N
N คือความ new เนาะ
New
ความ new คือความแปลกใหม่ที่เราจะพยายามนำมาเสนอแฟนๆอยู่ทุกๆการ comeback อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าอย่างเพลงที่แล้วจะเห็นได้ชัดเนาะว่าอย่างเพลงที่แล้วเราเป็นเพลง
อืม
Baby Run ที่เป็นเพลง debut unit ของเราอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความแบบความเท่ความแบบโชว์ performance เต้นแรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบชัดเจนเนาะ
ใช่ ดุดัน
ใช
อย่างเพลงนี้เราก็จะมีความใหม่ขึ้นมาก็คือเราจะมาในเพลงเป็นป๊อปใสๆขึ้น
่
อืม
ใช
มาเป็นแบบ
อืม
่
ดนตรี medium หน่อยแต่ว่าเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักแต่ว่าเป็นความใหม่ๆที่จะทำให้แฟนๆ Cosmos Sun ได้เห็นกันค่ะ
เรียกได้ว่า new แบบใหม่แบบสับ
ใช่
ใช
เราก็เตรียม
่
new new อะไรอีกมากมาย
อ่
ใช
อ่า
่
า
แสดงว่าตัว COSMOS SUN มีซิงเกิลมาแล้วทั้งหมดสองเพลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะก็คือเพลงแรกที่แนะนำตัวเองให้รู้จักก็คือเพลงอะไร
Baby
Baby
แล้วก็
Run
Run
เพลง
Baby Run ค่ะ
เอาแอบแอบแอบเห็นค่ะแบบว่า ตอนนั้นแบบเป็นไลเลยใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
ก็ดูเดือดค่ะ เป็นเพลงที่เหมือนเราอยากให้ทุกคนเห็นภาพลักษณ์เราให้แตกต่างด้วยค่ะ จาก
คอสมอส
คอสมอที่เป็นเป็นเพลง สิบเอ็ด คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเพลงนั้นเพลงเดบิวต์เราก็จะแบบน่ารักใสๆเนาะ เป็นแบบว่าเพิ่งเดบิวต์อะไร
ใส
วัยแรกรุ่นเลยอย่างงี้
อย่างเงี้ยค่ะเออพอมาเป็นซันแล้วเป็น character ที่เราวางกันแล้วว่าเราอยากเป็นแบบที่มันมีความเท่ขึ้น
ๆเท่
ใช่ค่ะ
มีความแบบ smart ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าโชว์ความใหม่อ่าเราก็เลยแบบว่าตั้งใจว่าเพลงแรกเป็นเพลงแนะนำตัวที่ว่าใครทำอะไรได้บ้าง
อืม
เราอยากโชว์ไปในเพลงนี้ให้ได้มากที่สุดค่ะ
มาซิงเกิลที่สองเพลงที่เพิ่งปล่อยไปเพลงคิดถึง
คิดถึงค่ะ
คือมันเหมือนมันเป็นมันมีการเล่นคำ
คิดถึง
ใช
คือ
ใช่ค่ะ
่
คิดถึง แล้วก็คิดถึง
คิด
คิดถึงใช่
คือมันทำไมถึงต้องเป็นคิด
ค่ะเพราะว่าคำว่าคิดถึงเนี่ยมันเหมือนเป็นเพลงแบบว่าเหมือนแอบชอบเพื่อนก่อน
อ่า
เราก็แบบเหมือนเราไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไงถ้าเขาคิดถึงเราในอนาคตถ้าเราแบบขยับความสัมพันธ์เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคิดถึง
อ
อืม
ค่ะก็เป็นเพลงที่แบบเหมือนส่งไปแทนใจเราว่าแบบเออเราชอบเธอนะคิดถึงเธอนะแล้วก็เป็นเหมือนเพลงที่แบบ
่า
encourage ให้ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเองแบบว่าสามารถคือคิดอะไรแบบแบบเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็สามารถถามไปได้ตรงๆค่ะเพราะว่าเหมือนแสดงความรู้สึกของตัวเองใช่
เหมือน ซื่อสัตย์อืมซื่อสัตย์ต่อแบบเราว่าเรารู้สึกยังไงเราชอบคนนี้เราก็สามารถบอกได้เลยว่าเราเราชอบคนนี้จริงๆอะไรอย่าง
ใช่
อ่า
เงี้ยค่ะ
สนใจใครชอบใครก็บอกได้เลยนะคะหรือถ้าใครชอบพวกเรา
บอกได้เลย
ส่งเพลง
ก็
ส่งเพลงมาให้
มาได
ส่งเพลง้มาให้เราได้
เรา
คือใน เอ็ม วี มันดูสดใสมากคืออย่างที่บอกพอโอเคกับซิงเกิลแรก Baby Run มาซิงเกิลนี้แบบมันสดใสมันค่อนข้าง contrast กันคือแบบว่าอันนี้มันเป็น concept ที่เราวางกันไว้คุยกันในทีมว่ายังไงคะแชร์ให้ฟัง
ที่จริงเหมือนที่เราตอนเราทำ present ที่นำเสนอทางค่ายอะค่ะ
อืม
มันจะมีทั้ง Sunset แล้วก็ Sunrise อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Sunrise
ก็จะมีความแบบสดใสเป็นพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ หรือว่าเป็นพระอาทิตย์ต่กที่จะมีความแบบส้มๆ
ใช
แบบว่าเท่ๆหน่อยเลย่ค่ะ
อืมเท
เราก็เหมือนอยากจะมีทั้งสองเวอร์ชันใน unit นี้เลยค่ะ
ใช่
เหมือนเวอร์ชันที่เพลงแรกเราก็เป็นแบบเท่ๆไปแล้ว เราก็อยากนำเสนออีกเวอร์ชันหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นกัน
ๆอืม
น่ารักสดใส
เลยค่ะ ใช่ เป็นแบบแรกรุ่นยามเช้า
แต่ก็ยังแอบคงความแบบมั่นใจเป็นสาวสาว
ตื่นมาละ
สาวมั่นใจอยู่ใช่เพราะว่าเราเป็นสาวสมัยใหม่
มั่นใจ ใช
อ่าเราไม่กลัวอยู่แล้ว
อืม่
เข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนในใน เอ็ม วี เพลงนี้คือแต่ละคนมันก็จะมี character ที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยอยากจะให้เล่าใน part ของตัวเอง character ของตัวเองใน
อืม
เอ็ม วี ให้ฟังหน่อยค่ะ
แม่หมอเริ่มเลยค่ะ
ไป
อ่าของนุ่นนะคะก็จะเป็น part แบบว่าดูดวงแม่หมออะไรอย่างนี้แบบว่าเหมือนเราเป็น roommate ในเหมือนเราอยู่ที่พักเดียวกัน
ใช
ใช่ค่ะ
แล้วห่นูก็จะเป็น roommate หน้าที่ก็คือดูดวงให้เพื่อนๆเอ้ยแกจะมีความรักไหมเอ๊ะฉันจะมีไหมอะไรอย่างนี้
อ่า
อืม
ดวงเข้ากันหรือเปล่า
จริงๆ ใช่ดวงเข้ากันหรือเปล่าแบบนี้แต่ว่าซีนหนูอะตอนที่ถ่ายทำอะ จะมีมันจะเป็นซีนที่หัวเราะกันเยอะมาก คือด้วยความมุมกล้องอะค่ะ เหมือนทุกคนจะหันหลังให้กล้อง
อืม อ่าใช่
อืม
แล้วหนูเนี่ยจะหันหน้าให้กล้องใช่ไหมคะ แล้วเหมือนหนูเต้นคนเดียว คือเพื่อนเห็นหน้าหนูก็ขำแหละ แล้วเพื่อนก็นั่งขำกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วหนูก็ต้องเต้น
นะ
แล้วหนูก็ต้องคุมหน้าแบบไม่ให้ขำ
คือถ้าเห็นว่าไหลสั่นอันนี้ไม่ได้เจ้าเข้าขำอยู่
ขำอยู่ ใช่ เพราะว่าซีนหนูจะเป็นซีนซีนรวมห้าคนด้วยค่ะ
ใช่
ก็เลยแบบสนุกกันมากๆในซีนนี้
ใช่ สนุกจริง
ใช่ค่ะของลูกแก้วจะเป็นซีนแบบว่ากดคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นการแบบว่าตรวจเช็ค message หรืออาจจะเป็น
message message อ่า
working woman หรืออาจจะแบบว่าอืมดูครูดูโซเชียลมีเดียต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
อ่า อ่าเหมือนเช็คเช็ค
เช็คอย่างงี้
เป็นสาวโซเชียล
ใช่
เออ
ก็ได้สาวโซเชียลสาวทำงาน
สาวโซเชียลสาวโซเชียล
สาวอยากรู้อยากเห็น หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะก็ใส่เหมือนใส่สีชมพูกลับมาเป็นแบบเพื่อนทักว่าเหมือนคอสมอสตอนแรกเลยที่แบบว่า
อ่า
เออ
มาออดิชั่นแบบมีความแบบหวานอมเปรี้ยวเลยหวานหวานใช่ค่ะ
ใช่
ว้าว
หวานหวาน
ไม่ลุคที่ไม่ได้เห็นมานานเนาะก็
ใช
ใช่
กลับมาให้เห็น่อีกครั้งหนึ่ง
คือจะบอกว่าถ้าแฟนๆอยากเห็นลุคหวานๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือต้องมาเห็นในคอสมอสซัน
ใช่เพราะอาจรู้อาจข้างนอกอะเพราะว่าแบบเราจะเสิร์ฟไงเสิร์ฟ
เออ ข้างนอกข้างนอกเป็นแบบนี้
เออ
แต่คอสมอสซันเป็นอย่างนี้
เสิร์ฟความใหม่เออ
เอง
อ่าของปิ่นจะเป็น part ในการแต่งตัว styling ค่ะก็แบบว่าเหมือนเหมือนใน เอ็ม วี ก็จะบอกว่าเหมือนเพื่อนจะมาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เราเจอคนที่เราชอบหรือเราจะออกไปหาใครใช่ไหมคะเราก็อยากจะแบบอยากจะสวยอยากจะดูดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเลยมีการแบบ
อืม
styling กันนิดนึงแบบให้แต่งตัวให้ตัวเองลองชุดนู้นชุดนี้ว่าแบบสวยหรือยังแล้วก็แบบให้ให้เพื่อนมาช่วยแต่งตัวให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบเหมือนตุ๊กตาแล้วก็เพื่อนมาเอ๊ะมาทาบทาบทาบแบบว่า
ใช่ อืม
เราดูดีหรือพอที่จะเจอเขาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้สวยนะคะอ่
อันนี้ก็สวย แบบ สวย
สวยเอ
า
เอาไว้เจอได้
อ
สวยแบบ introvert
พบปะประชาชน
เออ
เอาเธอละคะป่ะ
ค่ะ ของหนูเป็น part ของการออกกำลังกายแบบว่า
อืม
รักตัวเองแบบดูแลตัวเองเพื่อที่เหมือนเวลาเราเจอคนที่เรารักเราก็รู้สึกมั่นใจแบบว่า แล้วก็ของหนูมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนลุคแบบมากๆแบบมากๆเลยหนูไม่เคยหนูไม่เคยใส่อะไรอย่างนั้นด้วยก็ ก็แอบ
อะไรใหม่
ใช่แอบเสิร์ฟความ new
ๆอ่า
เอ
แฟนๆชอบนะแบบว่าสวยมากเออ
อ นั่นแหละค่ะก็ในซีนนั้นก็คือมันต้องเป็นซีนที่แบบว่าเหมือนเล่นแล้วก็ล้มเพราะเหมือนเราแบบก็เล่นไม่เป็นเราต้องแอบเล่นไม่เป็น
ล้มแบบเก่งมาก
เออ
ก่อน
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าตั้งใจทำให้เขามากจริง
เออ
อ่าล้มล้มเป็นสิบรอบเลยเพราะว่าล้มแล้วเลยมุมกล้อง <laughs> ล้มแล้วลูกบอลกิ้ง ค่ะก็
แต่ว่าเป็นซีนน่ารักน่ารักในเอ็ม
ใช่
วี นะคะแต่ละคนจะแบบ
เป็นอะไรใหม่ๆ
มีความโก๊ะมีความแบบน่ารักใส่เข้าไปในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แพรวาล่ะเล่าให้ฟังด้วยได้
แพรวานี่เป็น
โอ
ไหมแบบ
ตัวเปิดเลย
้
เขาเปิดมาแบบปึ้ง
เขาเปิดมาด้วยเล็บ แล้วก็
ถูกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ยกโทรศัพท์แบบแกรม
ด้วยความที่เนื้อเราเปิดด้วยคำว่า
ต้องเช็ค
ต้องเช็คดู
ดู
ดู
message
message อ่าแบบว่าตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่ต้องทำคือการเช็คว่ามีใครทักอะไรเรามาหรือเปล่าหรือว่า
message อืม
อ่าแบบว่าเช็ค
สาวโซเชียล
สาวโซเชียลคุณแม่
สาวโซเชียล
อ่ะโซเชียลเหรอ
เป็นโซเชียล
โซเชียล
โซเชียล
social girl เขาก็จะแบบเช็คก่อนว่าเอ๊ะมีใครดีอง ดี เอ็ม มาไหมมีใคร
อ่
อ่
แบบ
า
กด
า
like story เราหรือเปล่าต้องเช็คนิด
เออ
มันเลยเป็นการร้อยเรียงเรื่องราวว่าเช็คแล้วอุ้ยเขาจะ
นึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใครแอบส่องไหม
มาอ่านี
อ่าแอบ
ยังไง
่
ส่องอะไรว่าเอ้ย
อันนี้กดจริงจังเลย
กดจริงจังพอ่รู้แล้วว่าเขาจะมาหาละ
ใช
อืม
เราก็แบบมีการเตรียมตัวอะไรอย่าง
เตรียมพร้อม
อาจจะมีการ
เงี้ยใช่
search Chat จี พี ที
โห
วิธีการเตรียมพร้อม
นี่ก็เลยดูดวงให้ไงว่าอุ้ย
คลิกไหมเหรอ
คลิกไหม
อันนี้เป็นขบวนการเลย
ใช่
บวชกันเวอร์
คือดูน่ากลัวนะข้อมูลการนี้
ก็เนี่ยไม
ไม่น่ากลัวเรา
่สดใส
เราแบบเตรียมความพร้อม
โหเพื่อนสาวไง
อืม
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 แสดงว่ากอง เอ็ม วี ป่วนมากบรรยากาศมันเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ โห
เอาจริงมีพวกเราห้าคนอยู่ที่ไหนก็ปวดนะ <laughs> เหมือนพอ energy มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพออยู่ด้วยกันมันก็เลยแบบยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่พอมาถ่าย
ใช
เอ็ม วี ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ
่
location เป็นบ้านเนาะ
ใช
มันก็จะ
ใช่
่
มีห้องต่างๆแบบสวยมากเออแบบ
มันแบบ feel เหมือนอยู่บ้าน
feel เหมือนอยู่บ้านมากใช่แล้วก็แบบว่าห้องมันดูสบายตามากเลย
สวยอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริง
location พวกเราก็แบบ เออเล่นกันบ้างแล้วแต่ว่าที่พวกเราฉ่ำก็คือกินข้าว
ใช
ใช่
่
กินแซบเต้นแซบ
คือ ใช่เพราะว่าแฟนๆนะคะส่ง full support มาให้เราแบบเยอะมาก
ใช
แล้วเราก็ใช้ในการเต้นเยอะเนาะพวกเราก็
่
ใช่
เลยกิน เราขอบคุณมากจริง
เขาบอกว่าอะไรนะต้องเดินด้วยท้อง
กองทัพต้องเดินด้วย
เออใช่
เออ
ท้อง
ต้องทำด้วยนะต้อง
ก็เขาเดินด้วยท้อง
อย่างใน เอ็ม วี แอบเห็นว่าแบบว่ามีตัว secret ตอน
อ่
อ๋
ท้าย
า
อ
ใช่ค่ะ
ยังไงคะพี่นิวตันมาเล่นใน เอ็ม วี นี้ได้ยังไง
เราก็ได้รับเกียรติจากพี่นิวตันนะคะพี่นิวตันเป็นพี่ใน
ในค่าย
ในค่ายของเรานะคะมาร่วมเป็นพระเอก เอ็ม วี แรกให้กับพวกเราด้วยก็
ใช่
เป็นตัว secret เนาะเปิดมาปึ้งเหมือนเราก็ เขาเรียกว่าอะไร hint ไว้ตั้งแต่แรกแหละว่าแบบใครกันนะที่แบบว่า message มาใครกันนะที่แบบจะมาหาพวก
เออ
เออ
เราเนี่ยค่ะก็มาปึ้งตอนท้ายว่าอ๋อเป็นพี่นิวตันที่เป็นพี่ในค่ายนี่แหละมาหาพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
ใช่ เขาน่ารักมากๆใช
เป็นเหมือนเพื่อนเพื่อน เอ็ม วี เราว่าแบบว่าเอ้ยมาหานะคือคนที่เราแอบปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
่
ก็มีแฟนๆแปะหน้าตัวเองเป็นพี่นิวตัน
แล้วล่ะ
<laughs> แบบว่าอ๋อคือจะเราจะเป็นใครก็ได้ค่ะจริงๆแล้วบุคคลที่จะมาหาเราเนี่ยเป็นเพื่อนเราเนี่ยเราจะเป็นใครก็ได้เพราะเดี๋ยวไอ้นี่คือ
เออ
เออ
ฉันก็ได้
เราอาจจะจับมาแต่งตัวแบบเลิศๆก็ได
ใช
ถู
้
กเพราะเราคือเพื่อนกัน
่
เอ
เราจะพาไปกินข้าวเพราะ
อ
ไม่
ว่าของกิน
ถูกของกินเราเยอะมากในบ้านเรา
เออ
เขา <laughs> ไม่รู้หรอกค่ะว่าเข้ามาแล้วเราอาจจะ
กินข้าว
<laughs> พากันแบบว่าแต่งตัวไงเออ
เออ
เออ
คือตอนเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าแบบตัว Cosmos Sun เนี่ยแบบเร่งทำงานกันแบบสุดฤทธิ์เหมือนกันแสดงว่าจบจากซิงเกิลเนี้ยจะมีซิงเกิลต่อๆไปให้แฟนๆได้ฟังไหมคะ
จริงจริงๆบอกได้ไหมว่าเราก็มีมีมีการอัดเพลง ซิงเกิลต่อไปไปแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตาม เพราะว่าอาจ spoil ว่ามันไม่ใช่เหมือนเพลงหนึ่งเพลงสองแน่นอน
ใช่
ก็อย่างที่บอกว่า new อยากให้ทุกคนได้เห็นใหม่ๆในด้านของ
นิว
Cosmos ยังไงเราติดตาม
อืมอาจจะเป็นหมอล
เฮ้
เฮ้ย
ย
จริงๆแบบโปรเจกต์เราก็แบบเหมือนได้รับโอกาสมากมายเลยค่ะ เพราะว่าเราก็จะแบบมี
ใช่ค่ะ
fan meet
ำ
ใช
ครั้งแรก
อืม
ใช
ด้วยที่จะมา
่
่
ถึงกำลังจะไป
สิงคโปร์ใช่ค่ะก็
สิงคโปร์ แล้วต่อด้วย
มาเก๊
มาเก๊า
มาเขา
าอ่าใช่ก็เหมือนมีการทำเพลงเพื่อจะได้แต่ละที่เราก็จะมีเพลงให้ใหม่ๆให้แฟนๆได้ชมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแต่ละที่จะได้ไม่ซ้ำกันเนาะ
ใช่
แบบสร้างความใหม่เสมอหรือเปล่า
นี่
ใช่
พูดเลยเหรอ
ก็พวกเราแบบตั้งใจมาก
<laughs> หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ๆเออ
แต่ว่านอกเหนือจากผลงานเพลงคือโอเค พวกน้องมาจากตัวโปรเจกต์ของ Cosmos ที่ Starhunter ค่ะแบบเปิดใช่ไหมคะแล้วก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
มาทำเพลงกันแล้วยังได้รับโอกาสแสดงละครคือเป็นผู้ผิดแสดงซีรีส์
ค่ะ
อยากจะถามว่าแบบใน part ของตัวเพลงกับซีรีส์อะชอบอันไหนหรือความยากง่ายยังไงมันแตกต่างยังไงอยากอยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
อุ้ย โอ้โหอันนี้อันนี้ยากมาก
ในบทบาทของเราทั้งสองบทบาท
เอ่ม สำหรับหนูความยากง่ายมันมีทาง part ศิลปินกับแบบนักแสดงอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับหนูหนูเริ่มต้นมาด้วยแบบศิลปิน
อืม
สำหรับแบบพอได้รับโอกาสการแสดงเนี่ยก็จะมีความแรกๆจะมีความไม่รู้อะไรเยอะก็เลยจะมีความกดดันเหมือนพวกเราแรกๆ
ใช
อืมใช่ค่ะ
แรกๆหมดเลย่นะตอนที่เข้าซีนด้วยกันครั้งแรกคือแบบ เฮ้ยทำไงดี
อะไรดีอะไรดีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราถ่ายเราเริ่มด้วยเป็นการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอะค่ะ
เก่ง
ใช่ใช่
พอเข้าเข้ากล้องที่เป็นซีรีส์ครั้งแรกก็จะมีความทำอะไรไม่ถูกอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
เยอะ
ก็แต่มันก็กดดันคนละแบบเนาะใช่ไหม
ใช่
ใช
เพราะว่าการ
มันคือ
่
เข้าซีรีส์มันก็เป็นการเข้าบทที่มันไม่ใช่
ใช
อืม
แบบเหมือนอาจจะไม่ใช่ตัวเราที่เราต้องทำการบ้านในการเรียนรู้บทอย่างต่างๆที่แบบเพื่อนได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเป็น
่ อืม อืม
part ของการแสดงมันมีความเอ้ย part ของศิลปินมันสามารถใส่ตัวเองลงไปในนั้น
ศิลปิน ใช
เออ
ได้อะไรเงี้ยแบบว่า
่
present ความเป็นตัวเองออกมาได้มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีความยากคนละแบบเพราะว่าแบบศิลปินถึงเราจะ present ความเป็นเราแต่เราก็ต้องหาอะไรใหม่ๆเสิร์ฟหรือว่า
ใช่
ให้แฟนๆได้มีความว้าวอยู่ตลอดหรือว่าพัฒนาการเรื่อยๆบางทีแบบว่าเออการร้องการเต้นใช่มีความแบบพัฒนาการเพื่อจะได้แบบไม่มีไม่ไม่ได้ซ้ำจำเจเนาะแบบว่าจะได้เห็นพัฒนาการพวกเราในทุกเพลงที่กำลังจะมาถึง
ใช่ เราอืม การร้องการเต้นทุกอย่าง
สรุปว่า challenge ทุกทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ใช่
แบบว่าการ
<laughs> ไม่สามารถเลือกได้จริง
การที่จะทำอะไรให้มันดีได้มันแบบว่าต้องใช้ความพยายามความแบบเป็นหนึ่งเดียวความสามัคคีทุกๆอย่างที่แบบต้องรวมพลังกันค่ะก็เลย
อืม
challenge ทุกทางแล้วก็อยากให้แฟนๆแบบว่าติดตามเราในทั้งด้านการแสดงด้วยทั้งด้านเพลงด้วยได้เห็นหลายๆมุมของเราค่ะ
ใช่
อันดานะคะ
ของหนูก็รู้สึกเหมือนเพื่อนๆค่ะว่าแบบว่าไม่ว่าจะงานอันไหนก็คือมีความยากเหมือนกันแต่ว่าคือการที่เราแบบว่าสามารถจะทำอะไรหรือ create ผลงานอะไรขึ้นมาได้เนี่ยคือมันมีหลายๆฝ่ายที่ช่วย support มากๆค่ะก็จริงๆคือพวกหนูตั้งใจทำงานในทุกๆด้านอยู่แล้วก็อยากฝากแฟนๆติดตามทุกแบบเลยค่ะ
อืม
ทุกแบบ
ทุกช่องทาง
ทุกช่องทาง
ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นยังไง
ทุกรูปแบบ
ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่เพราะว่าไม่ว่างานไหนก็เหมือนแบบช่วยให้พวกหนูพัฒนา skill ตัวเองเหมือนกันค่ะแบบบางทีอาจจะได้ skill นี้มาจากการแสดงแต่เราสามารถมา adapt ในการที่เราจะทำเพลงได้ หรือเราได้สิ่งนี้จากเพลงเราสามารถไป adapt ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะเหมือนทุกๆโอกาสจะแบบให้เราได้ต่อยอดไป
อืมต่อยอด
อืม
เรื่อย
เติบโตขึ้นเรื่อย
ทีนี้ใน part ของเพลงนี้เอ่อได้มีโอกาสทำกันเองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมคะหรือว่า
อืมจะบอกว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะไม่ถึงถึงหนึ่งร้อยอะค่ะแต่ว่าคือเราอาจจะได้ได้มีอิสระในการเลือกมากกว่าค่ะว่าเราสามารถเสนอนำเสนอผู้ใหญ่ไปว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะมีเราทุกอย่างมันต้องอยู่ในกรอบที่เราอาจเรายังเด็กเนาะแล้วก็เพิ่งเข้าในวงการเนี่ยค่ะก็ต้องส่งไปให้พี่ๆแอปพูฟอีกทีนึงว่าพี่ค่ะพี่เขาก็จะมีมุมมองที่เราอ๋อเราก็คิดไม่
ๆใช่ อืม
อาจจะคิดไม่
ถึงเหมือนกัน
ใช
ถึง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอ๋อมันแบบนี้ดีกว่าไหมพี่ว่าเพลงเนี้ยมันแบบน่าจะ
่ใช่
เอ็ม วี เกี่ยวกับความเร็วไหมมันเข้ากันกว่าไหมหรือว่าเพลงนี้มันดูน่ารักดีนะควรจะเป็นแบบแนวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่าพี่เขาก็จะรับฟังเราว่าเราเสนอแบบนี้ไปเขาก็เสนอกลับมามาแล้วก็มาปรับจูนกันว่าตรงกลางคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ๆอืม
ใช่
หนึ่งเป็นแต่ว่าก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ได้ทำกันแบบ เกือบจะหนึ่งร้อยแหละแต่ว่าก็มีการแบบปรับเปลี่ยนเพื่อหาสมดุลที่มันดีที่สุดที่จะออกมาให้แฟนๆได้รับชม
อืม
คือตอนนี้คือบ้านเรามันเยอะมากคือศิลปินมันเยอะมากเลย ใน part ของคำที่แบบว่าเป็นคอสมอสแล้วก็เป็น COSMOS SUN นะคะเราอยากจะ represent ยังไงให้มันแบบตัวตนของเรามันดูชัดเจนขึ้นใน part ของตัวศิลปินนั้นเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้คนก็จะจำภาพของแบบอันดา-ลูกแก้วเป็นคู่จิ้นแบบเออใน part ของตัวซีรีส์คู่แพรวาปิ่นเอ็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรามาสวมบทบาทเรากลับมาแสดงเรากลับมาเป็นศิลปินใน part ของตัวกรุ๊ปอะค่ะเราจะต้อง represent ให้มันแตกต่าง จากกับวงอื่น
ก็คิดว่าเป็นตัวเอง ตัวเราที่แบบเกิดขึ้นจากแบบว่า ตัวเราอะเนาะแบบว่าสไตล์ที่ชัดเจนออกมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนการทำเพลงอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทุกอย่างก็มาจากแบบไอเดียของพวกเราหรือแบบหรือแบบว่า
อืม
เออพี่พี่ทีมงานคิดไอเดียมาบ้างแต่ส่วนมากก็ก็อย่างที่บอกค่ะว่า ก็คือตัวพวกเรา
เอ่อเราเราใส่ลงไปในนั้นค่อนข้างเยอะเหมือนก็คุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าเอ่อ unit นี้เราอยากให้มีความแบบมั่นใจเนาะ
อืมอืมอืม
represent เกี่ยวกับตัวพวกเราเองนะห้าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วว่าแบบ respect ตัวเองด้วยว่าเรารู้สึกแบบไหนเพราะฉะนั้นเพลงที่ออกมาค่ะจะเป็นแบบว่าโอเคส่งเสริมความมั่นใจอย่างเพลง
ใช่ใช่ใช่
อืม
นี้ก็คิดอะไรที่ใส่กับตัวเองเราชอบเราก็เดินไปบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเพลงแรกเนี่ยก็เอ้ยเธอชอบฉันแน่เลยบอกเดินเข้ามาหากันสิอย่าวิ่งหนีนะอะไรเงี้ยเป็นเพลงที่แบบว่าเหมือนค่อนข้างที่จะอยากให้ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเองกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
อืม
ก็จะเป็นเพลงที่บ่งบอกหนูว่ามันก็น่าจะชัดเจนว่าแนวแนวเพลงของ Cosmos Sun จะเป็นเพลงประมาณนี้นะคะซึ่งน่าจะแตกต่างกับตัวซีรีส์ซึ่งตัวซีรีส์มันจะเปลี่ยนไปตามบทที่ได้รับในแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมันเป็น part ของศิลปินที่เราก็น่าจะชัดเจนในตัวบุคลิกของแต่ละคนด้วยที่แบบว่าสามารถเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็การเป็นตัวเองคือเราก็ไม่ได้แบบ limit ว่าเราต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ค่ะเราก็ผสมความหลากหลายให้แฟนๆได้เห็นหลายมุมมองผู้หญิงอย่างเราเนี่ยมีทั้งแบบความเปรี้ยวความแซ่บความแข็งแกร่งความเป็นแบบ
เปรี้ยวความหวาน
independent มีหลายอย่างก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าเปิดใจดูอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็แสดงความเป็นตัวเองของเรามาแล้วก็แสดงความแปลกใหม่
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แปลก
แปลก
ในแบบว่าบางทีแฟนๆแฟนๆอาจจะเป็นเหมือนแบบจริงๆสำหรับหนูอะตัวหนูเองคือในการทำ
ๆเราดูคอมเมนต์
unit อะสำหรับหนูคือมันไม่เชิงว่าเป็นตัวเอง
ๆอืม
แต่ว่าเป็นการเหมือนค้นหาตัวเองในแบบ
อืม ลอง
ใช่ใช่ใช่
มุมต่างๆค่ะ ซึ่งมันอาจจะดีหรืออาจจะไม่ดีแต่ว่ามันเหมือนเราได้เติบโตไปด้วยกัน เราได้ค้นหาไปด้วยกัน แบบบางทีแฟนๆอาจจะได้อะไรจากการที่ดูพวกหนูในการค้นหาตัวเองอาจจะเกิด
อืม
inspiration อะไร something
อืมใช่
ใช่ก็หวังว่าจะ แบบว่าเป็น energy บวกๆให้กัน
เพราะว่า ใช่เพราะว่าอย่างแบบอันดาเองก็ได้ลองอะไรใหม่ๆในการทำคอสมอสซันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทั้งสองเพลงคือไม่ใช่แบบ แบบคือหนูฉีกไปจากตัวหนูจริงๆมาก
ใช่
เออใช่
แล้วมันมีความกดดันหรือความคาดหวังจากการที่แบบเรามาเป็น ตัวศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปไหมอย่างที่บอกมันมีการแข่งขันสูงเกิร์ลกรุ๊ปมันเยอะเราเราเรากดดันและคาดหวังในการทำซิงเกิลของเราแต่ละเพลงมา
อืมหนูว่า ถ้าคาดหวังน่าจะเป็นในด้านของ ตัวเองแหละว่าอยากให้มันพัฒนาให้ดีขึ้นในทุกๆเพลงที่มัน ออกมา launch ออกมานะคะว่าเพลงแรกเราทำไว้ประมาณไหนเราก็อยากให้ทุกๆเพลงมีความ ดีขึ้นพัฒนาให้อยากให้แฟนๆเห็นถึงพัฒนาการของพวกเรามากกว่าค่ะว่า ว่าอ่า เราเราพัฒนานะเรามีการฝึกซ้อมทุกครั้งเราตั้งใจที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเลยนะคะเพราะว่าหนูว่า มันเป็นทุกช่วงแหละที่อาจจะไม่แค่ช่วงไม่ใช่แค่ช่วงนี้ที่ T-pop มันบูมแต่ว่าอาจจะบูมมานานแล้วแต่ว่าคนเพิ่งให้ความสนใจกับ T-pop มากกว่าค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่คนให้มาให้ความสนใจเนาะกับ
อืม
T-pop ทำให้เหมือนคนได้เห็นพวกเรามากขึ้นแล้วก็ วงการเพลงมันไปได้ไกลมากขึ้นเลยนะคะการที่มีศิลปิน
อืม
มากขึ้นเราก็ทำเหมือนว่าแฟนๆก็จะมีเพลงที่ได้ฟังเพลงที่ดีๆได้ฟังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าหรือว่าน่าจะถ้าถ้าถามว่ากดดันไหมกดดันแหละค่ะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะติดภาพเหมือนที่เมื่อกี้คำถามเมื่อกี้เนาะที่ว่าติดภาพพวกเราในการเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเพราะว่า
ใช่
เราอะที่จริงเราทำเพลงก่อนเนาะแต่ว่าเรามีชื่อเสียงจากต้นการเราว่าเรามีชื่อเสียงจากการที่เป็นนักแสดงซีรีส์ใช่ค่ะพอเรากลับมาทำเพลงบางคนจะแบบอ้าวเป็นนักแสดงซีรีส์นี่แต่ความจริงอะพวกเราเป็นเกิร์ล
ซีรีส์
เป็นทุกอย่าง
กรุ๊ปกันมาก่อนเออ
เราเป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างก็อยากจะเหมือนเราอยากเป็นศิลปินที่ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะคะใช่
<laughs>
แบ่งเวลากันยังไงคะเพราะว่าคือ มีทั้งเรียน มีทั้งทำเพลง มีทั้งซ้อมเต้น และก็ต้องถ่ายซีรีส์และไปแฟนมีต
โอ
แบ่งเวลากัน้ยังไงคะเด็ก
อันนี้คือแบบพวกเราคุยกันเยอะมากค่ะหมายถึงว่าการที่จะนัดกันแต่ละทีคือแบบคือแบบ หาวันที่จะตรงกันยากมากแล้วยิ่งช่วงแบบ ตอนที่สอบ choreograph เนี่ยค่ะคือทุกคนคือไม่ว่างมีสอบมีไป
อืม
fan meet มีถ่ายซีรีส์เดินสายใดๆ
มีไลฟ์
คือก็ต้องหาเวลาอาอาจจะซ้อมดึกหน่อย เพื่อที่แบบทุกคนว่างแล้วแบบเสร็จจากงานเสร็จจากเรียนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เหมือนพวกเราก็ต้องแบบว่าสู้ไปด้วยกันนะเนาะ เพราะว่าจริงๆ
ใช่ค่ะ
COSMOS SUN อะสิ่งที่ยากที่สุดเลยคือการนัดรวมตัวกัน เพราะแต่ละคนคืองานสอบเยอะมากจริงๆ แต่สิ่งที่เราทำก็คือแบบสละความแบบเหนื่อยอะไรเงี้ยแบบมาเจอ
ใช่ใช่
อืม
กัน มันทำให้เราแบบ boost energy ด้วยนะแบบเพื่อนเหนื่อยมากแต่เพื่อนก็แบบมาซ้อมกับเราแล้วทำให้เราแบบเฮ้ย สู้ๆสู้ๆ
เหมือนมันเป็นการ เหมือนเราคุยกันนะคะว่าเราอยากเราอยากทำอันนี้กันจริงๆแล้วก็พอพอเราต้องการที่จะทำมันนะคะเราก็เลยมีความสู้อยู่ในตัวเนาะว่าถึงจะเหนื่อยแต่เราอยากทำมันจริงๆเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องเสียเวลาเสียสละเวลาพักผ่อนมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะอย่างบางคนถ่ายงานเสร็จต้องมาซ้อมต่อบางคนพรุ่งนี้สอบแต่วันนี้ก็ต้องมาถ่ายงานหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราทุกคนพอพอมันได้มาทำในสิ่งที่เรารักอะค่ะมันมันเหมือนมัน fulfill กันเองด้วยอะไรเงี้ยเราเหมือนเราพร้อมที่จะเสียสละเวลาตรงนั้นเพื่อได้ทำในสิ่งที่พวกเราต้องการแล้วก็พวกเรารักจริง
แล้วบอกเลยเที่ยงคืนคือ
แล้วเหมือนเราแบบ
ๆยังแบบ
แล้วเราแบบ support กันอะเออ
ตื่นเช้าตื่นเช้าก่อนไปทำงานแบบกี่โมงไม่รู้แปดโมงหรือเปล่า
เออ
คือจำไม่ได้เหมือนกัน
แปดโมงเช้าก็อื้ออื้ออย่างงี้
แต่คือแบบว่าไม่ว่าแบบพวกหนูจะเต้นได้หรือไม่ได้หรือมาแล้วแบบยมหรือเหนื่อยคือ พวกหนูรับไปเท่านี้อาจจะได้เท่านี้วันนี้แต่ว่าแบบเพื่อนก็จะคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็มีอาการเอ่อ
เออ ใช่
เบลอกันบ้างมันมันมีแหละบางวันแบบมาแบบเต็มเต็มแล้วอะไรเงี้ยแบบว่ารับไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
blank blank ใช่แบบปริ่มแล้ว แต่ว่ามาออโซซีนเข้า
ทุกคนช่วยกัน
ใช่
ร่างกาย
ค่ะวันไหนใครรับไม่ไหวก็คนอื่นก็รับไปก่อน <laughs> ค่อยมา
ใช่ค่ะ
รับไปก่อน
ช่วยตบตบกัน
แล้วก็มาช่วยกัน
วันหลังอะไรเงี้ย
ใช่
งานสุดท้ายอยากจะให้แบบว่าฝากแฟนๆติดตามผลงานแล้วก็อ้อนแฟนๆ support พวกหนูในฐานะ COSMOS SUN นะคะ
ค่ะก็ตอนนี้ เอ็ม วี ฮะ ยิ้มหน่อย
กำลังหาอยู่ว่าใครจะเป็นสายอ้อนนะ
เออเห็นแล้ว โอเค ออนเหรอ
อ้อนแล้วบอกอ้อนแล้วขอ
ค่ะก็ เออเสียงเป็นทำไมอ่ะ
เสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน
ทุกคนค่ะ ก็ยังไงฝาก Cosmos Sun ไว้ด้วยนะคะพวกเราทุกคนตั้งใจเต็มที่ในทุกผลงาน แล้วก็หวังว่าจะเป็น energy แล้วก็ inspiration something ให้ทุกคนได้ค่ะ ก็ฝาก Cosmos Sun ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็เพลง comeback ของเรานะคะชื่อเพลงว่าคิดถึงนะคะสามารถดู เอ็ม วี ได้แล้วที่ cosmos dot star hunter นะคะแล้วก็ฟังได้ที่ streaming ออนไลน์ทุกช่องทางเลยค่ะ
ก็ก่อนที่จะให้นุ่นฝากตอนจบนะคะ หนูก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยดูผลงานที่พวกเราทุกคนตั้งใจทำแล้วก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่มากมายนะคะ จากพี่ๆทุกคนก็อยากให้ทุกคนอ่ะดูผลงานเราแล้วก็ได้รับพลังบวกได้รับความสุข แล้วก็เติบโตไปกับพวกเราอยู่กับพวกเรานานๆค่ะ ค่ะ
ใช
อ้าว
่
ก็เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้นะคะ พวกเราเอ่อทางค่าย Star Hunter นะคะ ก็จะมี
มี
ตึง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 
แทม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 แท มคอส มอส
Cosmos Project Season สองนะคะ พวกเราก็จะได้เป็นรุ่นพี่แล้วพวกเรา
ใช
เซน
จะให้น้องๆ
่
ไป
ดูแลพวกเรานะคะไม่ใช่
ไม่ใช่
ให้น้องๆดูแล
ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่
โธ่
อาจจะใช่
อาจจะจริง
ไม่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 
อ๋อไม่ เราจะดูแลรุ่นน้อง
ใช่เราจะดูแลใครอยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
อ่า
Star Hunter นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดของ Star Hunter ได้ทั้งหมดในโซเชียลได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ที่จริงโอกาสที่เราได้รับทุกอย่างที่เราเล่ามาเนี่ย
อืม
อืม
ก็เกิดมาจากโปรเจกต์คอสมอสเนี่ยแหละ
Cosmos
ใช่
ค่ะ ก็ใครมีความฝันเหมือนกันเหมือนพวกเราเนาะ ตอนนั้นเมื่อสองปีก่อนที่มาแบบงงๆแงงๆ
ค่ะ
คุณอาจจะไม่พร้อมก็ได้ค่ะ
ใช่
แต่ว่า
ใช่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 
ถ้าไม่ไม่ลงไม่ลงมือมาทำอะค่ะ
ลองดูก่อน
มันมันจะไม่มีไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
หนูว่าลองลองมาถ้าถ้ามีใจที่อยากจะทำแล้วอะไม่อย่าไปกลัวว่าออแล้วจะติดไหมหรือว่ามาก็ไม่ได้หรอกมีแต่คนสวยๆถ้าถ้าถ้าคิดว่าเป็นแบบนั้นอะเราจะไม่มีทางมาอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ใช่
ใช่
ลองมาดูก่อนนะคะ
แล้วก็มาเจอกันเยอะนะคะ
เจอกันค่ะ
สู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ